มาครับ พรานมนครับ นี่พรานมน มาเบิ่งกันครับ ใส่โดนแล้วล่ะ ได้แล้วล่ะตัวหนึ่ง เบิ่งวิธีการใส่ครับ วิธีการใส่ ใส่โฟม ใส่โฟมมัด นั่นพรานอ้วนครับ ดากครับ ดาก <laughs> มาพี่ มาพี่ก่อน มาเบิ่งกัน ว่าสิมีตัวบ่ น้ำขึ้นหลายครับ อ่างบางพระ นี่บ่ มึงเอาอยู่นี่บ่ ปลาตองขึ้นไป คือบ่ใส่ไว้ ใส่ไว้แม่ เอ๊ะ เบ็ดไอ้นั่นมันจมน้ำมันหายไปไสวะ